หน่อย
พี่น้องเพชรน้องเพชรจ๋าสวัสดีตอนเช้าหน่อย
จะเอาน้องไปเหยียบ
อะไรนะคะ นมเปรี้ยวที่ไหนลูก อ๋ออยู่ในตู้เย็นไปให้ยายนาวให้ไป หนูเข้าไปเอา
แล้ว
จ๋า
เล่ไปไหน
ตาเล่จะเอารถไปซ่อม
ไม่ใช่ แล้วเรียกไปทำงาน
อ๋อตาเล่จะไปทำงาน
ทำงานกับพ่อ ฮัลโหลผมนี่อายุ
อ่าเอา อะอะไรนะพูดใหม่สิเอา พูดดังๆ อีกครั้ง
อายุ
ไม่ใช่ฮัลโหล
ฮัลโหล
กุดอะไร
Good morning
How are you
อายุ
ไม่ต้องปิดค่ะปิดเพชรไม่ได้ค่ะเอาปิดพี่พลอยไม่ได้ค่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ อาจารย์ทำหนูหน่อย ทำหนูหน่อย เย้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  ปิด
ออกมาค่ะ
แต่ทำดูดิ
หืมหนูยายทำไม่ได้ยายตัวใหญ่
แล้วก็ปิดแล้วนะ
ไม่เอาค่ะไม่ปิดค่ะไม่ปิดเดี๋ยวตาออกมาแล้วเดี๋ยวตาจะเอารถตู้ออก ดูดูพี่พลอยเปิด อันนั้นให้พี่ดู เอ๊ะแล้วพี่จะกวาดใบไม้ใส่หนูแล้วเหรอเร็ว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  ถอยออกมาเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  พี่พลอยถอยสิ พี่พลอย
ไปดูกับหนูเร็วๆ
พี่พลอย
นางกวาดบ้านน่ะ
พี่พลอย
บอกไม้
อ่า
จะออกไปตรงนี้
อ่า
แต่ตรงนี้มาออกมา
อ่า
เห็นรอยยังแล้ว
เห็นอยู่เออ
จะไปช่วยไปไม้ตายอยากตายอยาก
เออดูดูพี่ดูพี่ดูพี่เขาทำงานอยู่อ่ะถอยออกมาค่ะ อ้าวทำไม
เอาไป
ไม่ยอมไม่ยอมกัน อันนี้คือการไม่ยอมกัน
นี่จะจะกินนมเปรี้ยว
หนูให้ยายบอกให้ไปเอาไงหนูไม่จะมาใช้ยายไม่ได้น้องเพชร ใช่น้องเพชรต้องไปเอา อย่ามาหัวดีอยู่นี่เพียกเมียง ใช้ทุกคน ดูมึงมึงมึงคางอนหนูพี่น้อง มึงคางอนหนู อ่า แกผิดชลาจะเบื้องหลังสาวเจ้าเปิดเปิดงอนเอามาให้พี่พลอยด้วยนะคะ เอามาสองกล่องด้วยนะ เอาแล้วพี่ไปหนูทำไมไปยุ่งกับพี่อ่ะถูถอยออกมา พี่
จอดเฉยๆมันมันมีแดด
เพราะเขาบอกถอยออกมาก็ว่าหมองอื่นมีแดดจะเบิ่งเอารถ ออกมา พี่พี่เอาใส่ถุงด้วยไหมพี่เอาคนกับจักรยานใส่ด้วยไหมเอาใส่เลยนะ นั่นอย่างเงี้ยเร็ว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 พี่จะเอาขึ้นรถไปแล้วเร็วเร็วหนูอ่ะ อ้าวถอยเลยโอเค นั่นไง เออ
ไม่มีแดดโอ้ยแดดจังเลย
โอ้ โอ้โหฉันรู้อยู่มันมีแดดโอ้แล้วหลบคุณยายด้วยอ่ะ ฮะหนูทำอะไรใส่ยายเมื่อกี้นี้
แดดมันไม่บอกไม่ไป
อ้าวอ้าวอ้าวเอาพี่เอาขึ้นรถไปเลยพี่พี่เอาเอาคนทั้งรถขึ้นเลย
ทำอะไร
เออหนูอยากเป็นทหาร ทหารไหน ไหน เออไหนทหารอ่ะ
นู่นไง
อ๋อนู่นไงพี่เลยเหรอ หนูหนูสวัสดีตอนเช้าหรือยัง ไหนสวัสดีตอนเช้าครับผม <laughs> ดูหน้าตา
อืมไปชวนยี่แตน
หลานมีไหมพัชรี
ชวนยี่แตนที่ไหนจัดก่อน ใครอยากไป
เอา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 
ไม่
เอา
รู้
เอา
ไหน
เอาเอา ขึ้นมาค่ะ มันจะไปไหนไม่รู้ ไปไกลๆเลย เออ อะไรอยากเล่นกับพี่เหรอ พี่ทำงานอยู่ พี่เล่นไม่ได้ พี่กวาดใบไม้อยู่น่ะ โอ้พี่พลอยมาแล้ว โอ้ลงเพชรมาแล้ว ได้อะไรอ่ะลูก โอ้โห
ไม่ใช่อันนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะลูก
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่พีช
ฮะ
อันนี้อันนี้มันเปรี้ยว
เอาทำไมอ๋อเปรี้ยวมันหัวหัวทรงผมเป็นอย่างนี้อ่ะ ไปไปนั่งกินตรงโน้นไปยายพาไป
ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยค่ะช่วยหนูหน่อยค่ะ
ฮะ โอ้ยช่วยหนูหน่อยค่ะ น้องพี่เพชรน้องเพชรช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ทำไม่ไป
เขาไม่ช่วย
ขอโทษค่ะ
อืมขอบคุณค่ะจ้ะ ใส่แล้วค่ะเขาไม่ยอมใส่
ค่ะ ก็ไม่กินตังกินข้าวค่ะ
หมวก อ่ะข้อเท้าหรืออะไรใส่ทุกอย่างแต่เขาไม่ยอมใส่ค่ะพี่น้อง
หนูไม่มีข้อค่ะ
เขาดึงออกแล้วเขาไม่ได้ไปไกลหรอกค่ะเขาเล่นอยู่ตรงนี้
หนูไม่มีข้าวจะกินอะไรก็ดี
ยายอยู่พานางกินกาแฟนี่
แม่เปิดเป็น
ถ้วยกาแฟข่อยอยู่นี่แหละ
อุ้ยเปิดได้เหรอ แม่แม่
อ่า
เราบอก
อ่ากินขนมด้วยเห็นไหมนั่งแบบกับพื้นเลยอ่ะ เนี่ย
เก็บเข้ากระเป๋า
มันจี๊ดจ๊าดนะ มันจี๊ดจ๊าดนะฉันจะบอกให้
อะไร อะไรทีนี้
กินกาแฟก่อน โอ้เอาเยอะออกมาเยอะนะกินไม่หมดนะคะ ออกมาหมด กินไม่หมดนะจะบอกให้ กินกาแฟตอนเช้าค่ะ
อร่อยมาก โอ๊ยชิเปรี้ยวไม่บีไม่บีแกว่า
อร่อยมาก อ๋อเปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดไหมเปรี้ยวจี๊ดไหมคะ
พี่แตนแกให้หนูหน่อย
ค่ะ เต้นให้ดูหน่อยได้ไหม ป้าใหม่ทำยังไงป้าใหม่
ขอบคุณค่ะ มันเป็นมันเปรี้ยวหลักหวานมันมี ปีผมมันสวยกันร้องไห้
อ่าผมมันโอ้โหกินแล้วจี๊ดเลยเหรอกระโดดเลยเหรอ หนูอยากกระโดดนะ โอ้โห น้องเพชรอยากกระโดดนะน้องเพชรกินแล้วอ่ะเปรี้ยวอ่ะ
มันเปรี้ยวจริงๆนะ
มันเปรี้ยวฉุดๆนะ
มันแอบ
ขอบคุณค่าก่อนสิคะไหมนี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ว้าย เปรี้ยวสุดๆไหม
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
ฮะผมไม่เป็นหนักแล้วอ่ะ
ฮะผมใครโอ้ผม ชี้ขึ้นฟ้าเลยเหรอ เพราะว่ามัน มันไอ้นั่นไง ชี้ขึ้นฟ้าเลย อืม เปรี้ยวมากเหรอ
ไม่แกลองกินไหม
ไม่เอาอะค่ะยายยายกินกาแฟอยู่
ไม่ได้ลองกินไหม
ไม่ลองค่ะ
มันมันเปรี้ยวแบบไหน
เปรี้ยวมากค่ะฉันรู้ว่ามันเปรี้ยวมากค่ะ
ต้องเปรี้ยวโอ๊ย
เอา
โดน โอ้ใคร ใครทำเนี่ยเอาเลย ใครที่ใช้ดิน
ไหน
ต้องสอดตะกัดเหมือนไม่แก่น
ถอดรองเท้า
มันจะร้อน
มันจะร้อน
มันจะร้อนเหนื่อยมากด้วย
อันนี้ข้างไหน
ข้างข้างขวา
ข้างไม่ขวาอยู่นี่อันนี้ข้างซ้ายค่ะ
ไม่ต้องใช้
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
ไหนมือซ้ายอยู่ไหนมือซ้าย
มือใช้
โน่ค่ะ
มือใช้
ค่ะแล้วมือขวาค่ะ
เขา
แล้วขาล่ะคะขาเอาอันนี้ขาอะไร
ขา ขา
ขาอะไร
ขาดดีน
ขาตีนไม่ใช่ขาตีนขาซ้ายขวา
ขาท้ายหัว
ซ้ายขวาอ่ะอ่ะพี่พลอยเอามือขวาอยู่ไหนคะมือขวาโอ้ยผิดค่ะอันนี้ซ้ายค่ะ ไหนมือขวาคะ มือขวาอยู่ไหนคะอ๋อมือซ้ายอยู่ไหนคะอ่าแล้วขาซ้ายอยู่ไหนคะอ่ะขาซ้ายค่ะขาซ้ายเออนี่ขาขวาค่ะ
อ้าวมันโดนเลย
ซ้ายขวาซ้าย
ห้ามกินนะ
ดูดูทหารทหารทหารเวลาเขาออกกำลังกายเขาจะทำซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาอุ้ยซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายซ้าย <laughs> อย่างเงี้ย
จะเป็นไรอ่ะ
เนี่ยออกกำลังกายเหมือนทหารไง
ไม่ต้อง พี่แจ๊พี่มา
ฮะ
ไม่ที่อยู่
ไม่ใช่เลย
อันนี้กับป๊าป๊าบอย
ทำ ทำไมยายจะทำไม่ได้อ่ะ หนูจะทำให้ยายออกออกกำลังกายไง วันทยาวุฒิอ้าวยืนตรง ตรงสิ ตรงตรงเอามือเอามือแนบถ้าสมมติว่ายืนตรงอย่างเงี้ย ต้องเอามือแนบแนบชิดอ้าวซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอ้าว ซ้ายอันนี้ขวาซ้ายด้วย อ่า นี่อ่ะทำอย่างนี้นะอ่ะอย่าเพิ่ง อ่ะ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายอ่ะทำสิ ซ้ายขวา <laughs> ถูกต้องค่ะซ้ายขวาซ้ายเอาใช้ขาด้วยเอาขายกอ่ะยกขาเอายืนขึ้นอ่ะเอานี่ขาซ้ายนะนี่ขาขวาเอายกขาขวาซ้ายขึ้นเอาซ้ายขวาสลับกันซ้ายขวาซ้ายอ่าเอาทำคนเดียวเอาหนึ่ง ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย
เอ็น
น่ารักสุดๆอ่ะ โอ้ยเปรี้ยว
เอ๊ะ
เปรี้ยว พี่พลอยเปรี้ยวเหรอคะ โอ้น่าสงสารมาก ร้องล่าไห้เลยอ่ะ
ไปจัดดูดิ
ไม่เอาอ่ะ
มันมันไม่เปรี้ยวหรอก
ยายไม่ชอบเปรี้ยว
ไม่ใช่มันกินมันกินมันเป็นหวานหรอก
ไม่ใช่หรอก ไม่ต้องมาโกหกฉัน ฉันไม่เชื่อเธอหรอก วันนี้มาทันไลฟ์โอ้คุณโอดี้ออดี้ นี่ไงหนูไลฟ์สดอยู่ยายไลฟ์สดให้หนูอยู่ นี่ไงเดี๋ยวสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆยัง สวัสดีค่ะพี่พลอยล่ะพี่พลอยสวัสดีค่ะยังพี่พลอยจ๋า
ปุ่มปั๊บดีปุ่มปั๊บดี
อย่าตีหัวตัวเอง
ถ้าตีถั่วจะเอง
สวัสดีค่ะยังพี่พลอย
เขาจะนั่งอยู่ กับ
พลอยกินอันนี้อยู่พลอยยังไม่ไลฟ์สด
อ๋อ ไปอีก
อ้าวอันนี้มาพอดีอันนี้
อ้าว
อันนี้มาพอดี
ตื่นละ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอา
เชื่อไหม
เย้
ขี้เกียจเดินไปเอาเสือก็เลยนั่งเลยอ่ะ
อันนี้มันโดนมันเปรี้ยวเปรี้ยวนะเนี่ยอันเนี้ย
อืม
ไม่ต้นเลยมันหวาน
อืม
อุ้ยอันนี้ไม่เชื่อหรอก
มันหวาน
อย่ามาตั๋วเลย
เห็นไหมมีรสชาติขมๆมันเจ็บด้วยนะ
โอ้ย
กินไม่ได้กินไม่ได้มันมันเปรี้ยวมันเปรี้ยว
รถบก
อ๋อ
ถ้ากินไม่ได้มันเปรี้ยว
ตัวมาให้เขากินน้ำ
ให้อันนี้กินหน่อยอันนี้เพิ่งตื่นอันนี้จะได้ชื่นใจไง
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทิ้ง
เอาไปเปรี้ยวให้อันนี้กินอันนี้จะได้ชื่นใจเลย
อะไรไม่ชื่นใจเลยที่เดี๋ยวก็หาย มันเป็นไข้นะมันเป็นไข้นะไม่เล่นน้ำไม่เป็นไข้
เออเออ อ่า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 
อ๋อเหรอ
มันเป็นไข้ด้วยนะ
อ๋อมันมันอ๋อมันจะให้เล่นน้ำมันจะเป็นไข้เหรอคะ
อืม
ใช่
ย่าทำหอยจุ๊บรออยู่ใช่ค่ะ ย่าไปตะเฮ็ดเพชรให้เบิ้งกันบักพริกอยู่ในหม้อหลายให้ย่า
กัดกัดกัดบนน้ำเพชร
โอ้โห
ทั้งจูบทั้งไห้ดีล่ะ
นี่บอก
นางกำลังทำ
เออน้ำเพชรกัด
หนูกินหอยจุ๊บเหรอ
นมน้ำเพชรกัด
กินหอยจุ๊บ
อะไรอะไรอยู่ในหัวอันนี้ดูสิ
ไหน อะไร
มันจะเหลืองเหลือง
ไหน
มันเป็นแลนแลน
ที่แมงวันเหรอ
เอาแลนแลน
คนน่ากลัวมาก
ยันเป็ดนี่นี่
อืม
ยันเป็นเหาเนาะ
อืม
ว่ามีเพื่อนมาเล่นน้ำแบบตัว
เอ๊ะเอ๊ะ ก็ไป
เดี๋ยวยายดูก่อน
โอ้ยจม
โอ้ย
ก็กินได้
ไปกินเหรอ ไม่กินเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอาแล้วค่ะ เปรี้ยวจี๊ดเลย
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวจี๊ดเลยอ่ะ
มันเป็นอะไรมันเป็น
หนูกินได้ยังไง
มันเป็นร้องไห้อ่ะ
ร้องไห้ อันนี้คือ
ว้าวดาวหนึ่งร้อยดวงแล้วหนึ่งพันท่านแล้ว
อร่อยไหม เปรี้ยว อร่อยไหม
เลยก็ไปจังเปรี้ยวมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เปรี้ยว
เขาบอกมาสิเขาบอกหัวมัน ล้มเนาะ
เบี้ยว